เอ้ย ได้ผักบุ้งมาอิด ไว้หน่อข้าวสักอิดต่อเดียว นู่ยอดมันปู เก็บมันปูอิดหลาวติ ไป พอได้หน่อ พาไปล้างอิดติ พาหน่อน้ำชุบต่อเดียว ผักงามๆ ปี เอ้ย ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาหวาพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีไหรมากครับ ก็ตามมาแลกับข้าวของพี่หลวงจงครับ วันนี้พี่หลวงจงต้มเตะปลีกล้วยพี่น้องเอ้ย แลตะครับ พร้าวใส่หน่วยหนึ่งครับ อ้าย แลตะครับ ยวบ ยวบ พี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแลปลาเค็มของพี่หลวงจงครับ ปลาเค็มพี่หลวงจงทำเองครับ ปลาแดดเดียวอันพี่น้อง แล้วก็น้ำชุบครับ แล้วก็มาแลผักหน่อครับ วันนี้พี่หลวงจงได้ยอดมันปูมาพี่น้อง แล้วก็ผักกาดฉุนครับ ผักกาดที่ว่ากินแล้วขึ้นมูกกันพี่น้อง น้ำชุบจานพี่น้องเอ้ย วันนี้น้ำชุบยำมันครับ แล้วก็ลูกเขือครับพี่น้อง ลูกเขือหน่วยเล็กๆ กันครับ ชีลาวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ลูกหนุนอ่อนครับ มะระขี้นกครับ ลูกเนียงสมานครับพี่น้อง แลตะนี่ พี่หลวงจงหมานเองนะครับ แล้วก็ผักบุ้งดีปลีดอกใหญ่ครับพี่น้อง ก็ไม่ต้องพูดไหรมากพี่น้อง มาตะครับ กินข้าวกับพี่หลวงจงหวา เดี๋ยวพี่หลวงจงราดต้มเตะปลีกล้วยก่อนนะครับ ตักใส่เข้าไปเลยพี่น้อง มันเข้ากันแรงพี่น้องเอ้ย น้ำชุบปลาเค็มมัน อ้าย ต้องคำเต้าๆ เลยพี่น้อง หวานเลยพี่น้อง ชัดเจนเลยพี่น้อง มาครับ ยวบ ยวบ พี่น้องเอ้ย ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่หลวงจงตักน้ำชุบใส่สักอิดครับ ราดไปเลยครับ ผักกาดฉุนพี่น้อง ขึ้นมูกพี่น้อง ต้องแลปลาเค็มทีพี่น้อง รสชาติได้เลยพี่น้องเอ้ย ลูกเขือครับ ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย มาลากินนกครับ ลองแลทีพี่น้อง ต้มทิปรีกล้วยพี่น้อง ผักกาดครับพี่น้อง หน่อดีปีดพี่น้อง ผักบุ้งครับ ชีลาวครับ ลูกเหนียงกระมานครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ